Thodrahat ความสำเร็จในวันนี้ เรามีกูรูผู้รู้ทันทุกเรื่องของงานขาย อาจารย์สุรศักดิ์ ศิวนาวิน จะมาถ่ายทอดกลยุทธ์ในการขยายธุรกิจกับชนชั้นกลาง หลายคนบอกว่ายาก แต่อาจารย์สุรศักดิ์บอกว่าง่าย จะง่ายอย่างไรทำแบบไหนไปฟังกันครับ
สมัยก่อนประเทศไทยมีคนอยู่แค่สองกลุ่ม เศรษฐีกับ ยาจกนึกออกไหม ก็มีเลยท่านเศรษฐีจนแล้วก็จนเต็มทั้งบ้านทั้งเมืองเลยคนชั้นกลางไม่ค่อยมีไม่รู้จักว่าใครคือชนชั้นกลางมีแต่คนรวยกับคนจนเท่านั้นมีสองอย่างแต่วันนี้มันไม่ใช่ละมันมีคนรวย คนจนและก็คนชั้นกลางซึ่งขยายใหญ่ตัวขึ้นทุกวันไหม มันมีทั้งกลางตัวจริงกับกลางตัวปลอมไง คนเหล่านี้ถึงจะกลับคือสังเกตว่าสงกรานต์ทีอพยพหนีกลับไปทีหนึ่ง พอเลิกสงกรานต์ก็กลับมาอีกทีหนึ่งคนกลุ่มนี้เป็นคนจนชายขอบคือชายขอบอะไรคนเมืองก็ไม่ใช่ต่างจังหวัดก็ไม่เชิง อพยพไปอพยพมาทนทุกข์ทรมานเพื่อจะได้กลับไปดูบ้านไปเถิดเทิงไปย้อมชีวิตผ่านไปวันหนึ่งวันหนึ่งคนคนสองกลุ่มนี้อยู่ได้ด้วยอะไรคุณรู้ไหม อยู่ได้ด้วยละครช่องสามกับช่องเจ็ด อ่ะคุณว่าจริงไหม นี่คือยุทธศาสตร์ของนักปกครอง ปล่อยให้สิ่งสังคมเหล่านี้เกิดขึ้นมาเยอะๆแล้วทายคนที่อยู่แล้วก็ฝันลมลงแรงๆนึกออกไหม ฝันเออสมมติว่ากูมีโอกาสได้เป็นพจมานสว่างวง นึกออกไหมหรือหรือไม่บางคนก็ฝันมาเนี่ย หันมาถ้าบังเอิญถูกลอตเตอรี่ขึ้นมาคนเหล่านี้จะฝันอยู่ในกลุ่มนี้ คนเหล่านี้จะหลุดฝันได้ก็ต่อเมื่อเขามาเจอพวกเรา